เฮ้ยทุกคน จินตนาการถึงตอนที่คุณกำลังมองหาข้อมูลสุขภาพที่สำคัญ แต่แล้วเจอบางอย่างที่หายตัวไป หน้านั้นหาค้นไม่เจอ นี่แหละคือสถานการณ์ที่น่าหวาดเสียวที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้บน Hfocus.org ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มุ่งเน้นเจาะลึกเรื่องสุขภาพไทยอย่างละเอียด แต่เดี๋ยวก่อนทำไมหน้านี้ถึงหายไปได้ล่ะ และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการอภิปรายที่หลายคนอาจไม่เคยคิดถึงเลย ก่อนอื่นเลยมาดูเมนูนำทางหลักของเราให้ครบถ้วนกันก่อนนะครับ เพื่อให้คุณค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นไม่ว่าคุณจะสนใจข่าวสุขภาพล่าสุด หรืออยากรู้เรื่องสุขภาพปฐมภูมิที่เป็นพื้นฐานของการดูแลตัวเอง เช่นการตรวจสุขภาพประจำปี หรือการป้องกันโรคทั่วไป ซึ่งเป็นก้าวแรกที่ทุกคนควรทำเพื่อให้ชีวิตแข็งแรงและเตรียมพร้อมกับภัยสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น ได้เสมอ เมนูนำทางของเราได้แก่ หน้าแรก https://www.focus.org/health ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสำรวจสุขภาพของคุณ คุณจะพบกับบทความล่าสุดและเนื้อหาที่อัปเดตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คุณไม่พลาดข้อมูลสำคัญ เช่นการเลือกอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น หรือเคล็ดลับการออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับคนยุคใหม่ ข่าว https://www.focus.org topics e 0 b 8 e 82 e 0 b 9 88 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 A7 เฝ้าติดตามข่าวสารสุขภาพที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยและทั่วโลกข่าวเหล่านี้ช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างลึกซึ้งเช่นการแพร่ระบาดของโรคต่างๆ หรือนโยบายสุขภาพใหม่จากรัฐบาล สุขภาพปฐมภูมิ https://www.focus.org topics e 0 b 8 a a 0 b 8 b 8 e 0 b 8 82 e 0 b 8 a 0 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 9 e 0 b 8 a 9 b e 0 b 8 a 9 b 0 b 8 a 1 e 0 b 8 a 0 e 0 b 8 B 9 E 0 B 8 A 1 E 0 B 8 B 4เศร้าหัวข้อนี้ ครอบคลุมการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรรู้ เพื่อให้ชีวิตประจำวันที่ปลอดภัยเช่นการฉีดวัคซีนป้องกันโรค หรือการตรวจคัดกรองโรคร้ายแรงตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งอาจช่วยชีวิตคุณได้หากทำอย่างสม่ำเสมอ โรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำ https://www.focus.org topics e 0 b 9 82 e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 84 e 0 b 8 e 0 b 8 b 8 e 0 b 8 a 9 a e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 a 95 e 0 b 8 b 4 e 0 b 9 83 e 0 B 8 A B E 0 B 8 A 1 E 0 B 9 E 88เศร้าสำรวจโรคที่อาจเกิดขึ้นใหม่ หรือกลับมาอีกครั้งเช่นโควิด -19 หรือไข้เลือดออก ซึ่งเป็นเรื่องที่นักวิชาการและประชาชนทั่วไปต่างกังวล เราได้รวบรวมข้อมูลที่เชื่อถือได้ เพื่อให้คุณป้องกันตัวเองได้อย่างถูกต้อง รายงาน https://www.focus.org topics e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 2 e 0 b 8 87 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 99 e 0 b 8 a 9 e 0 b 8 b 4 e 0 b 9 80 e 0 b 8 a 8 e 0 b 8 A9 เศร้าอ่านรายงานพิเศษที่วิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพอย่างละเอียด เช่นรายงานการศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อสุขภาพประชาชน ซึ่งช่วยให้คุณเข้าใจปัญหาใหญ่ๆในสังคมได้ดียิ่งขึ้น อินโฟกราฟิก https://www.focus.org/infographic ชื่นชอบภาพและกราฟิกที่ทำให้ข้อมูลซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่าย ที่นี่มีอินโฟกราฟิกที่สรุปสาระสำคัญ เช่นการอธิบายขั้นตอนการรักษาโรคด้วยภาพที่เข้าใจง่ายเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ไม่ชอบอ่านข้อความยาวๆ ชุมชนสุขภาพ https://www.focus.org/community เข้าร่วมพูดคุยกับคนที่มีความสนใจเดียวกันคุณสามารถแบ่งปันประสบการณ์หรือถามคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ เช่นการจัดการความเครียดในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นเวทีที่อบอุ่นและสนับสนุนซึ่งกันและกัน Fake News https://www.focus.org topics e 0 b 9 8 b 0 b 8 9 f e 0 b 8 84 e 0 b 8 99 e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 a 7 e 0 b 8 a e 0 b 9 8 c เศร้าตรวจสอบข่าวสารที่อาจถูกบิดเบือน หรือเป็นข่าวปลอมเกี่ยวกับสุขภาพ เพื่อให้คุณมีข้อมูลที่ถูกต้องและไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จที่แพร่ระบาดบนโลกออนไลน์ เกี่ยวกับ https://www.focus.org/about เศร้าเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Focus.org ว่าทำไมเราถึงทุ่มเทให้กับการเผยแพร่ความรู้สุขภาพที่เชื่อถือได้ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ฟรีและง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีช่องค้นหาแว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้าย https://www.focus.org/search/content ที่พร้อมช่วยคุณหาข้อมูลที่ต้องการได้รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นคำค้นหาเรื่องโรคร้ายแรง หรือเคล็ดลับสุขภาพสำหรับเด็กก็สามารถพิมพ์แล้วกดค้นหาได้ทันที แต่นี่แหละจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจ และอาจจะถกเถียงได้ หน้านี้ที่คุณกำลังมองหาหายไปเสียแล้ว ไม่พบหน้านั้นตามที่ร้องขอ ซึ่งอาจเกิดจากหลายสาเหตุ เช่นลิงก์เก่าที่ไม่ได้อัปเดต หรือการปรับปรุงเว็บไซต์เพื่อให้ข้อมูลใหม่ขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจเป็นสัญญาณของปัญหาใหญ่กว่าที่คิด บางคนอาจโต้แย้งว่าการสูญหายของข้อมูลสุขภาพบนเว็บอาจเป็นเพราะการเซ็นเซอร์ หรือการควบคุมข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ ซึ่งทำให้ผู้ใช้เข้าถึงความจริงได้ยากขึ้น ซึ่งนี่เป็นประเด็นที่หลายคนอาจเห็นต่างกัน คุณคิดเหมือนกันไหม หรือว่ามันเป็นแค่ความผิดพลาดทางเทคนิคที่แก้ไขได้ง่าย และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป การที่เว็บไซต์สุขภาพเช่นเราเผชิญกับปัญหา 404 อาจสะท้อนถึงความท้าทายในการรักษาข้อมูลสุขภาพให้คงอยู่และถูกต้องเสมอบางทีเราควรพิจารณากันว่าอัลกอริทึมของ Google หรือนโยบายของแพลตฟอร์มใหญ่ๆกำลังส่งผลต่อการเผยแพร่ข้อมูลสุขภาพที่เป็นกลางหรือเปล่า เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นเรื่อง 404 หรือ หน้านี้หายไป แปลว่าเซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์ไม่สามารถหาหน้านั้นได้ ซึ่งอาจเป็นเพราะ URL ผิดหรือเนื้อหาถูกย้าย แต่ในบริบทของสุขภาพมันอาจทำให้คุณพลาดข้อมูลสำคัญ เช่นคู่มือป้องกันโรคดังนั้น หากคุณเจอปัญหานี้อย่าลืมลองค้นหาจากเมนูหรือช่องค้นหาของเราเพื่อหาทางเลือกอื่น ๆ สุดท้ายแล้วเราขอเชิญคุณแบ่งปันความคิดเห็นในชุมชนของเรา คุณเคยเจอปัญหาเช่นนี้บนเว็บไซต์สุขภาพอื่น ๆ แล้วหรือไม่ มันทำให้คุณเชื่อถือข้อมูลออนไลน์น้อยลงหรือเปล่า หรือคุณเห็นด้วยกับมุมมองที่ว่าเว็บไซต์ควรมีระบบสำรองที่ดีกว่าเพื่อป้องกันการสูญหายของข้อมูลสำคัญ บอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะอาจมีมุมมองใหม่ๆที่น่าสนใจรออยู่